โอเคครับ พบกับ เอ หนึ่งสองห้า วันนี้เราจะมาทำสีเจ้า นี่ครับ กันตก กันตกเวฟร้อยยี่สิบห้าของเรานี่เอง โดยผมจะใช้สีคล้ายๆเป็นสีเดิมครับ แต่เป็นสีบรอนเกล็ดเกล็ดจะค่อนข้างจะเยอะกว่าเดิม อยากรู้ว่าเป็นยังไง ผมก็ได้ลองทำดุมอาร์ม แล้วก็พักเท้าหลังโช้คหน้าไปแล้วนะครับ แล้วไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ เดี๋ยววันนี้ จะมาพ่นให้ดูเลย ว่าใช้สีเบอร์อะไรทำยังไงพ่นยังไงแล็กเกอร์ใช้แบบไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่ผมทำ พ่นดุมพ่นอาร์มอะไรเลยครับ นี่ครับ นี่คือที่ผมได้พ่นไปแล้ว ดุม อาร์ม สีก็ค่อนข้างจะเป็นเกล็ดเยอะกว่าสีเดิมโรงงาน สวยนะครับ สวยมากๆเลยครับ นี่ครับ สีบรอน นี่ก็อาร์ม อาร์มที่เพิ่งพ่นไป พ่นมาจากสภาพ เป็นสนิมเลยครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูว่าเป็นยังไง เนี่ยครับ เป็นสนิมเลย แล้วก็มาเป็นสภาพนี้ สวยเงา ฟิง ดูตรงนั้นที่เป็นหลุมๆนั่นก็คือแบบที่เป็นสนิมครับ กัดแบบจะทะลุอยู่แล้ว นี่ครับ นี่คือพักเท้า พักเท้าหลังก็เดิมๆมันจะไม่เป็นสี นี้ผมก็เอามาพ่น เป็นเกล็ดค่อนข้างจะชัด สวยครับ นะครับ นี่คือดุม นี่ก็อีกฝั่งหนึ่ง ดูครับ หางปลายังเน่าอยู่เลย แต่อาร์มสวยมาก จะขึ้นเกล็ดชัดมากๆนะครับ นี่ครับ โดยรวม จากสภาพเน่าๆเนี่ยดูใหม่วิ่งวิ่งเลย โอเค เดี๋ยวไปดูตอนพ่นกันเลย เดี๋ยวไปบอกว่าใช้สีเบอร์อะไร เป็นไงครับทุกคน เวลาจะทำสีทุกที ฝนตก จะทำสีที่ไรฝนตก ดูก้อนเมฆมีเท่านี้เอง ยังจะตกอีกเหรอ จบเลย โอเค วันนี้ไม่รู้ว่าเราจะพ่นสีได้หรือเปล่า ดูสภาพแล้ว ฝนไม่น่าจะรอด ถ้าเดี๋ยวค่อยดูอีกทีครับ ถ้าพ่นไม่ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาพ่นกันต่อ โอเคครับ เรามารีบพ่นกันเลยดีกว่า พ่นครั้งแรกผมจะใช้เป็นสีบรอน แอล สิบเก้า ครับ ของเรแลน โอเค พ่นบางๆนะครับ รอบแรก เราไม่ต้องพ่นหนา อันนี้ก็เป็นสีเหลือมาจากที่พ่นดุม ค่อนข้างจะเหลือน้อยมากครับ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า แต่น่าจะพอ เพราะใช้เบอร์นี้แค่รอบเดียว ใกล้หมดแล้วครับ พ่นบางๆพอ โอเค ก็ทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีครับ เรามาเก็บพ่นอีก ใช้สีอีกเบอร์หนึ่งพ่น โอเค สีหมดพอดี รอมันแห้งสักสิบนาที มาครับ ไฮไลท์อยู่ที่ตรงนี้เลยครับ ว้าว สีบรอนเกล็ดนี้ก็จะเป็นเบอร์ แอล แปดสิบ อ่ะ บรอนประกาย ไฮไลท์อยู่ที่ตรงนี้เลย ความเว็บวิบวับวิบวับ ถ้าลงเยอะเกล็ดก็เยอะ แต่ผมว่าเอาแบบพอดีพอดีดีกว่า ลงไปเลยครับ ให้เนียนไปเลยรอบนี้ โอเคครับ พอลงแล้ว มันก็จะเป็นเกล็ด ไม่รู้ว่าในกล้องมันจะเห็นหรือเปล่า เริ่มมีประกาย เริ่มมีประกาย เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ สิบ นาทีเหมือนเดิม เดี๋ยวเราก็มาลงแล็กเกอร์กันเลยโอเคครับ ส่วนตัวแล็กเกอร์ผมใช้เป็นแล็กเกอร์ 1K ของซามูไร ว้าว ตัวนี้เลยครับ แต่ก็เหลือน้อยมากครับ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า มา รอบแรกลงบางๆพอครับ เราจะลงสองรอบนะครับ รอบแรกเราลงบางๆ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า จะหมดแล้ว โอเค น่าจะไม่พอ แต่ก็เงานะครับ รอบแรก รอบแรกก็พอได้แล้ว ถ้าไม่พอก็ไม่เป็นไรครับ ค่อนข้างเงาละ โอเคครับ เราก็มาพ่นแล็กเกอร์รอบที่สองกัน แต่ปัญหาก็คือแล็กเกอร์ผมจะหมดละ แต่รอบแรกไปก็ค่อนข้างเงาแล้วครับ เอาครับ พ่นเท่าที่มี โอ้ เริ่มเงาครับ ก็ลงฉ่ำๆไปเลยครับรอบที่สอง แต่ตอนนี้แล็กเกอร์ผมจะหมดแล้ว แดดเราก็ไม่มีเลย โอเคครับ เรียบร้อยครับ ค่อนข้างสดโอ้โหเงาค่อนข้างเงาเลย อย่างเงา โอเค เดี๋ยวเราไปดูตอนแห้งแล้วก็ตอนใส่กันเดี๋ยวผมก็สรุป ค่าใช้จ่ายให้ฟังว่าพ่นกันตกพ่นดุมอาร์มพักเท้า ใช้งบไปเท่าไหร่ แล้วก็เมื่อเทียบการเบิกใหม่ ว่ามันต้องใช้เงินเท่าไหร่ ต่างกันเท่าไหร่ โอเคครับเดี๋ยวไปรอตอนแห้งเลยทีเดียวแล้วกันครับ โอเคครับทุกคน นี่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ดูความเป็นเกล็ดดูความเงาก่อนครับ เป็นครับ เกล็ดนี้แบบขึ้นยิบยับเลยดูความเงาครับ เงามาก นี่เราลงแล็กเกอร์แค่สองรอบแถมแล็กเกอร์ก็จะหมดด้วย โอเคครับทุกคนผมก็จะมาสรุปให้ฟังว่า ถ้าเกิดเรา นี่ครับ ดุมที่พ่น เหมือนซื้อใหม่เลย เหมือนซื้อใหม่เลย ดูฝั่งนี้ครับ ดูฝั่งนี้ครับ ดุมสเตอร์ สวยมาก เหมือนซื้อใหม่ นี่ครับดูข้างหน้า โชค ดุมอันนี้ผมไม่ได้ซื้อใหม่นะครับ พ่นสีเองทั้งหมดเลย งบประมาณที่ผมใช้ไปก็สีประมาณสองร้อย สีทั้งหมดเลยนะครับก็สีแลกเกอร์แล้วก็ สีบรอนธรรมดาแล้วก็บรอนประกายสองร้อยบาท แล้วก็กระดาษทรายซื้อทั้งหมดก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทสามารถเอามาพ่นได้ตั้งแต่โชคดุมหน้าดุมหลังอาร์มพักเท้าซ้ายขวากันตกบอกเลยว่าคุ้มมาก คุ้มมากๆครับลองคิดดูเล่นๆถ้าเกิดเราเบิกทั้งหมด จะใช้เงินเท่าไหร่อาร์มก็พันกว่าบาท ดุมหน้าดุมหลังก็เกือบพัน แถมพักเท้าซ้ายขวากันตก หมดงบเยอะครับ สู้เก็บเงินเอาตรงนั้นไป แต่งอย่างอื่นดีกว่า สำหรับผมก็สไตล์การแต่งรถก็น้องๆแต่งตามได้ครับเพราะว่าประหยัดเงินมาก ไม่มีของแพงแล้วสวยเหมือนกัน คุ้มค่าคุ้มกับเงินที่เสียไปแน่นอน โอเคครับ ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์ แล้วฝากติดตามแฟนเพจ เอ หนึ่งสองห้า แล้วก็ Facebook เอ หนึ่งสองห้า ด้วยนะครับ สวัสดีครับ